สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ โอ้โห วันนั้นที่ป้าพามาชมนะคะเนี่ย ไอยเรศที่เป็นดอกตูมวันนั้นนะคะ ไอยเรศที่เป็นดอกตูมในวันนั้น วันนี้ก็บานแล้ว นี่นี่นี่เกือบมาไม่ทันเห็นไหมคะ โอ้ บานสวยงามมากเลย เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ เอ๊ะ ทำไมใครจะยกอันนี้ขึ้นให้ล่ะเนี่ย มันบังนะคะ มันบัง อึ๊บ มาทางนี้ ทางนี้ ขอถ่ายดอกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ ขอถ่ายดอกสวยแป๊บหนึ่งนี่ เดี๋ยวพาไปดูหลายๆ ดอกนะคะ โอ้ นี่ไอยเรศวันนั้นที่ก็มีบานด้วย แล้วก็มีดอกตูมด้วยนะคะ มีบานด้วย มีดอกตูมด้วย แต่วันนี้บานสะพรั่ง บานสะพรั่งกันหมดแล้วนะคะเนี่ย มีสี่ช่อใหญ่ก็บานสวยงามมากแล้ว อันนี้คือไอยเรศนะคะ พามาตามเก็บแววมยุรานะคะ กลุ่มที่บานมาทีหลังนะคะ กลุ่มที่บานก่อนก็วายไปแล้วเหมือนนี้ แต่กลุ่มที่กำลังตูมตอนนั้นก็บานออกมาสะพรั่งเต็มไปหมดเลย เป็นตาออนซอนหลายเด้อ พี่น้องผองเพื่อน FC ลูกหลาน โอ้ ปีหนึ่งบานมาครั้งหนึ่งก็อลังการมากเลยนะคะเนี่ย สำหรับแววมยุรานะคะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ป้าอยากจะเก็บภาพไว้ในความทรงจำในแต่ละปีนะคะ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะ ก็คือกุหลาบดงนะคะ ผู้ปกครองเด็กพี่น้องที่เอามาให้ป้านี้เขาพาเรียกว่ากุหลาบดงนะคะ หรือจะเป็นกุหลาบกระเป๋าปิด แต่ว่ามีกลิ่นหอมนะคะเนี่ย เจ้านี้จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ หอม หอมอ่อนๆ แต่ว่าหอมชื่นใจเนาะ หอมมากเพราะว่ามันมีเยอะ นี่เห็นไหมคะ มีทั้งกุหลาบดงที่อยู่บนต้นนี้ แล้วก็ยังมีมาลัยแดงก็ยังแจมยังแซมกันอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกุหลาบดงนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ว้าว เป็นพุ่มใหญ่สวยอยู่นะคะ ดู เขาก็เป็นกอใหญ่พุ่มใหญ่แล้วก็มีดอกสวยนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอยู่อีกที่หนึ่ง ก็อลังการเหมือนกันสำหรับกุหลาบดงนะคะ